เกมเทพมารสามก๊ก ไม่ใช่เทพมารสามก๊ก มันก็ผมใช้เซิร์ฟเวอร์หกสองนะฮะ ก็โอเคครับกูเปิดมาอันนี้คือผมชื่อว่าซากินะฮะเลเวลสิบหก โอเค เฮ้ยไอ้นี่รู้หรอ ใช้งานแล้วแล้วผมยังไม่มีฉายาเพราะผมคนคือผมเล่นได้ที่ด่านที่สิบสองนะฮะ แม่ทัพคือผมมีห้าดาวสายห้าดาวสามที่แบบสี่ดาวหมดนะฮะ คนโชคดี เออเดี๋ยวนะกูมีรับสมัครที่ทัพไม่ใช่ สองเสีย หนึ่งดาวไปดู ไร้ประโยชน์ ยี่สิบเดือนไร้ประโยชน์หนึ่งดาว ให้สองดาวอะไรเนี่ย สี่เทิร์น โอตีเพิ่มห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคก็ยังถือว่าดีอยู่แต่ไม่จำเป็นแบบเรา เนี่ยโอ้โหอยากได้ธนูอัสดง โพ เฮ้ยเอาเอาจริงๆมันสวยนะ เนี่ย มาดูกัน ไร้ประโยชน์ เดี๋ยวนะจะได้นะมี บูชันนะ นะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวนะ งานต้องมาเจ็ดวันตรงนี้ก็ถือว่าดีนะ โอ้โหสามแสน คือตอนนี้คือถ้าเกมเนี่ยกูฟูแล้ว
เมืองที่ข้าปกป้อง ต้องแกร่งดังหินผา
อืม
ขงเบ้งคราวนี้มีแผนใดชนะข้าได้
ใช่ไหม
หม่อมฉัน
เสียงปืนดังฟ้าฟาด
นี่อาการ
เมืองเป็นผืนตับ
โอ้โห กูตามไม่ถึง นี่คือออกศึกกับบอทนะฮะกูได้มาเท่าไหร่แล้วบรปิดเครื่องไปตั้งนาน มึงจะบอกบอทมันได้ไปแค่สามนาที What the fuck โอ้ไม่ใช่ นี่คือท้าทายกับแม่ทัพนะฮะ เลือดยี่สิบหมดเลย เราต้องกลัวเหมือนกันน่ะ อีสี่บล็อก มาสิ เฮ้ย ที่ไหนแล้ว มันจะมีหลานนะแกวัดครับ โอเคครับสองเดือนแล้วฮะเจอกับคนโหดไปเยอะแล้วแพ้มาแล้วด้วย เจอกับคนโหดไปเยอะแล้วก็แพ้มาแล้วนะไอ้โง่มึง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  ก็คือเรากูแพ้มึงใช่ไหม ใช่ด้วยไอ้ชิบหาย โอ้ย นะเราปล่อยให้มันเล่นได้นะผมก็จะไปนี่
หม่อมฉัน งามไหมคะ
พลังทุกสองหมื่นแปดกับคนที่มาครับหนึ่งแสน
คราวนี้มีแผนใดชนะ
ไม่ถึงพระเจ้าเลย
ตรวจสอบระดับ
ไม่ให้ผมอัพเป็นความละ
ตามแต่จะดำรงได้ เสียงปืนดังฟ้าฟาดสะเทือนไปถึงตับ
ตับเลยนะ โอเคเพิ่มเสียงประมาณนี้ฮะ
เมืองที่ข้าปกป้อง
เนี่ยคือตัวนี้ผมชอบมาก
ต้องแกร่งดังหินผา
คือมันเป็นตัวตีสองตัวลวด คือเวลมันน่ะถึงประมาณสี่ร้อยห้าสิบ โอ้โห ตันเที่ยงประจำวัน ยากมาก What the fuck งั้นกูก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปถึงตรงนั้นได้เลยใช่ไหม บัตรออกศึก ถ้ากูแพ้ตัวเชี่ยนี่มาเมื่อเช้านี้ กูจำมันได้ แพ้มึง ตัวทิว เฮ้ยตัวทิววันนั้นหาย แต่เขาจะตายเพราะ คือให้เนี่ย คือถ้าเราถ้าว่าเราถูกคาดไว้ คือเราจะเจ็บเลย ตายผมพิสดารชิบหายแล้ว เฮ้ยหมดปัญญา เออโอ้ปัญญาเชี่ยนี่มาเมื่อเช้านี่กูลืมได้ไงวะ ใหญ่รู้สื่อคุณคุณ เฮ้ย คือหลงได้กลับมาแล้ว แล้วมันก็ตายแล้วไอ้สา อ่าแพ้เลย ใช่จริงด้วย ผมมี สองคนนี่เหรอ เออ ไอ้หมูมึงทำให้กูได้นี่ ทำไมอะที่มันแค่พัน โอ้คุณมึงพลังลบทำไม คะแนนแค่พันแต่มึงดูเวลดิ หาเวลมันเท่ากันกับผมได้ไหมครับอยู่เจ็ดอะ กับกูคือหกจีบัตดี้ อือหือเว้ยมันก็ได้แท้ คนที่มีพลังลบน้อยไม่มีมีแต่พลังลบแสนขึ้น กูมีแค่สองหมื่นเอง คือถ้าเราเหนือกว่าอยู่ แต่ผมน่ะเลยครับ กูทูดึกกระเป๋า เนี่ยกูต้องถึงเวลยี่สิบ กูถึงกี่ใส่อันนี้ได้กับอันนี้ ผมก็เลยต้องเก็บไปเรื่อยๆ อืม หรือว่าจำลิงให้แลกกับวีสามดาวไม่จำเป็นเพราะไปพี่น้อง อยากมีเพชรวะ เดี๋ยวนะอันทำไมกูไม่ซื้อจากนี้ ใจสุด กีฬาเทพวัฏจักร คือมันจำเป็นตรงไหนอะ อ๋อไอเทมรับสมัคร นี่กูถึง กู วี ไอ พี ศูนย์นะ คือผม วี ไอ พี ศูนย์ครับ แล้วทีนี้ผมจะทำทุกอย่างให้ วี ไอ พี ขึ้นแต่มันเปล่าประโยชน์ อืม ไปไม่ต้องภาพ ภาพ โอเคผมไม่มี คือใครรู้ว่าบัญชีดำมันคืออะไรบอกผมด้วยนะ โอ้ ผมเล่นแค่บางนาเขียนแค่นั้น นี่แค่ไม่ว่าสุดนะ โอ้ยหกสิบเคหกสิบหกหกสิบ แสนใช่ไหม เอาละครับ ประมาณนี้นะครับผมเพิ่งเลเวลสิบเจ็ดมามาเพิ่มเพื่อนกับผมได้คือแบบว่าติดตามช่องซากิทีวีก็แค่นั้นนะฮะ เพราะว่าสำหรับคลิปนี้ก็พอมีแค่นี้นะครับขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย